สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ เมื่อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะอยู่เฮือน เฮือนลุงพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินปลานำกันเนาะเมื่อนี้ ลงทางได้ กำลังสิไปตึกป่าพี่น้อง น้องนี่แหละ มาเด้อมาเด้อกินปูกินปลานำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง น้องอยู่ในเฮือนเรานี่แหละเฮือนกะเฮือนติดกันกับเฮือนข่อยนี่แหละเนาะ ปลาเราปล่อยเขาเป็นคนมากิน ใช่ เบิ่งแต่ซีน้ำพี่น้อง ซีธรรมศาสตร์เลย มีตินะ ตึกเอาละก็
ค่อยบอกตึกหลกโอ้โห เอาขึ้นแล้วมาไม่ตึกอยู่เลิก
บ่ว่าดอกตัวใหญ่เขาเอาไปกินเบิดเลย แทมแทม ก็ก็ก็
ไม่ได้ตัวน้อย
ผัดมีแต่ตัวสำนี่เนาะที่ได้ผีทางใหญ่ๆเพิ่นเฮ้ยเฮ้ย น้อยหรือใหญ่อะนะ
เอาเราชนะก็ได้ โอ้ก็ทางลูกหีด
<laughs> จนเขียวเลยกระคัง
อืมหวานแล้ว
ปล่อยไป มันไม่ใหญ่ ตัวนี้ได้จะเอาบ่ ปู
ง่ายโพด ง่ายโพดใช่ปะ
บัด
หวานโลดเชียง ตุหวานไปโลด
วัดไปเลย เบิกซัมมะเล็กนี่ก็ได้ เป้าใหญ่ทานชงการเด้อ
ไม่ต้อง
<laughs> อ้าเฮ้ย คนไหลกันกินเออ อย่า ห่วย บ้า
ไปโลด
ช่องโตแล้วนะกระทัง
ไปแล้วเขาจะไปแล้ว
กระทังก็เป็นสีเขียว
โอ้ย
เป็ดนี่ก็มันก็ใหญ่ย้อนแนวนี้แหละพี่น้องปลามันบ่อึดเนาะเพิ่นก็มา ลอยขึ้นอันนี้ก็ได้กินไป เยอะแยะ มีแต่โตตุยๆจากของผู้ใด อยากได้มาเลี้ยงเด้ พี่น้องปลูกพุทธป่า รุดแหละ เพิ่นสิกินได้บ่ปากน้อยๆหนึ่งปลาโตบักใหญ่ น้ำนี่ก็ก็เริ่มบกแล้วพี่น้องก็ประมาณ ประมาณเดือนเดือนได้ว่าเดือนเดือนสงกรานต์นั่นเด้พี่น้องมันก็ สีบกลงบกลงเดือนห้าบ่ ประมาณนี้แหละ ดุบเตียบตุมเตียมอยู่ ป้า ได้อยู่ ก็บ่อยากใหญ่ปานใดได้ ตัวใหญ่คือสิแม่นเขาเอาไปกินเบิดเลย ได้ตัวนี้ใหญ่เติบ ท่วม ฮึบฮึบหมดน่ะ เป็ดบ่มาเนาะ เด้มเน้นทิมลงมาอีกเลยหลังมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิแล่นน้ำปลาแล้วบัดนี้
แล้วก็ไพ่มาชองหน้าเตียง
อืม
ไปยังคายอีก
เอาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เขาเรียกว่าป่า แห่เราขาดไปจากเนาะ สิหายเลย ตัวใหญ่อยู่ได้ โอ้เสนาก็ได้ เชอ มันยังทิ่มลงอยู่ นั่นนั่นนั่น <laughs> ได้ปลาใหญ่
ตัวเที่ยง
ได้เลย
ตัวน้อง
มันเห็นแล้ว กินชูกิน สีน้ำเพิ่นก็เขียวสะอุ่มค่ะถ้าได้พี่น้องเอ้ย เหมือนกับสีกระทังเลย
ครัวปลาพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง ตึงตึง
มันชิ้นตุ่มๆเลย
ตึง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  เหมือนจินเนี่ย
ไม่เป็นไร ขามันตายแล้วก็ยากเลยเนาะ
เอ๊ะ
เป็นล่างจังเอือบใหม่
สภาพเพิ่นมีแต่ขี้ตม เบิดเลย
อย่านะ
ตึมตึม ตึมตึมตึมตุย
อยู่เมืองไทยมันชินเขาเขาตีแล้วนี่มันเนาะ
บ่ได้ไผสิตี
เห็นปะ ตีกองแบงพี่น้องเอ้ยค่ำเลย
สามโมง
ประเพณีบ้านเฮาซับโมงแล้วก็ตีกองแรงเป็นวันศีลวันพระ อย่านะ
อืม
เพื่อนคนโฉดบ่มีมีดบ่มีหยัง
รุ่นนี้บ่มีมีด
เออ ทักก็ กระซ้ำกระซ้ำสักเครื่องลาว
ขาดแล้วก็ล้างพี่น้องทำความสะอาดเนาะ
แต่ห้ามบ่ได้
ไปเอือบ
บ่ได้เอาเกล็ดมันออกนะ
ไปเอาเก็บออก ไปเอาเก็บบ่ ไปเอาเก็ดออกเนาะ
พี่ก็ไม่ได้เอาออก
ผสมผสานขม เปิด
เอาอีกได้รับมัน
อ่ะว่าเลยว่ารส
มาปรุงพี่น้องสองอย่างอันนี้เนาะ
เอือบ เอือบเกลือ
เป็นนัวเกลือ ใส่ลายแสบลายเด้อ
ใส่ลายจ้ะ
เพราะว่ามันอันมันเป็นกาบมันนะมันบ่อยากเข้าปานใด
ก็เดี๋ยวใส่ลายลูกไตทำหา
พอบ่ พอบ่พอกระท่วงเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
พอ
คุณนัวก็ใช้เครื่องหนึ่ง
อ่ะ <coughs> ของหมักนะครึ่งหนึ่ง
ไอ้บ้านคำ ลองสัก
นี่คือผงชูรส
พอแล้วเว้ย คนบ่ คนแล้วก็คน ปิ้งปิ้งปลานิดหน่อยแซ่บ กินฮ้อนๆ
โอ้มันสิพงใส่อันนั้นคนเลย
พากันปิ้งปลาพี่น้อง
มันโทรให้ก้อยแก้วนี่ก็เนาะ
แซ่บมือกระทึบอยู่นั่นนี่
ก็ตัวควันหาออกซะโทษ ตัวควันให้มันควัน
เฮ้ยออกเลย เอา
เต็มอันเนี้ย รอบัดนี้พี่น้องรอกิน
เริ่มพี่น้องเริ่มเริ่มจะได้กินแล้ว
ไม่มีบ่มีไม้เฮ้ย
มันนอกเฮาบ่ง่ายๆ <laughs> ง่ายก็ง่ายโพดว่าบ่
เรากินแบบง่ายๆเราไม่กินแบบยากๆนี่เฮ้ย ตรงกลางนี่แหมเลยนะเฮ้ย ไอ้ห้อยแล้วนะ หลักปลาเขา
ผู้เจ้ายังบ่มาอยู่ปานนี้
หลักปลาเพิ่นติ
อืม
หลักให้คนเห็น กระทะ
ชุกแล้วพี่น้อง อ้าวสบาย
เป็นบางโต
สบายดีเห็นนางน่ะ
สบายดี
<laughs>
<laughs> หนังหนา <laughs> หนังหนาก็คือผีบ้าเลย
เพิ่นเป็นคนดังภายไว้ท่า คนดังเลยมื้อนี้
ก็เดี๋ยวเป็นคน เป็นคนนั่งทากิน
เป็นคนดังเขาเอิ้น
เออเออแมนแมน
ค่อยพี่เป็นคนดัง
<laughs>
คอยเป็นคนเฝ้า
มาขนาดกันอยู่ยอ
คอยเป็นคนถ่าเนาะคนคนถ่าถ่าก็คือได้กิน
ถ้ากิน
ถ้ากิน ยังบ่สุกคักนะ
มาเด้อพี่น้องสุกแล้วเด้อ เพื่อมากับพอดีสุกป่ะ <laughs> พอดีเบิด
อืมเออ
<laughs> พอดีลงให้ใหม่
เดี๋ยวมาฮอดนะ ไป กิน ไปน้อง
กิน
ว้าย
ข้าวน้อย
กิน
ใส่เต็มที่
ใส่หูบหูบ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินปลา
หูบหูบหูบ จวด
กินปลาน้องลงหินน้าประโยชน์ก็ได้
ฮ้อนๆพี่น้องแซ่บครับ
ผู้เจ้าหันจักไปทางใด
อยากกินตัวใหญ่อันนี้ดิ
หลักกินนะ
ผู้ลานอยู่เหือน
ใครบอก ใครบอกให้เราไปอยู่แฮม แฮม แจ้งเผ็ดกระเสื่อง
ปู้ควันค่ะเลยเฮ้ย
อืม
ไผใหม่บ่รู้จัก
ยังอยู่เว้ย
นัวค่ะกะเลยพี่น้องเอ้ย
มันน้อยแต่ว่ามันไข่เนาะ
แต่ละนัวหลายเขา
เออตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ หัวมันแห้งแซ่บ
มัน นี่ก็รอบสุดท้ายพี่น้องกินเลยก็
เสียบ่เมื่อวานนี่หาได้แสนได้หาแสนสามสิบพัน
แล้วแรงเลยเนาะ สิเมื่อ
ได้เงินอะไรได้เงินหาสิบ
ก็เป็นตาแซ่บอยู่นะพี่น้อง
ไปได้
ก็มาเด้อกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สี่แสนแปด ไปหาแสนเขาได้หาสามสิบพัน
ลูกไผ่แม่อ้ายหน้าคล้ายๆคือน้องบอ
ก็ว่ายังเข้าไปกรอกน้ำจะได้กับอะไร <laughs> บริกิน
กองน้ำเนี่ยจะลุก
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้
สูงหันได้ สี่สิบสี่สิบ
อ
สิบสามโลมีแต่สี่สิบนะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง
บ่เหมือนเช้ากระทองมันกระเรียบคือเก้าน้ำหนักลด
เขาบอกครัวเลยเขา
สบายด
โลน่ะ
ขับมือเช่าเขายังครัว
ี
น้ำหนักมันลดได้ป่ะนี่
แล้วเขา